The Nun ภาค สอง ไปดูมาแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างดีจริงหรือเปล่านะฮะอ่ะมาคุยกันนะครับผมอ่าวันนี้นะฮะผมได้มีโอกาสไปดู The Nun ภาค สอง ซึ่งเรียกได้ว่าภาคนี้เนี่ยแม่ชีจะพาย้อนยุคจ้า ฉะนั้น โปรดักชันดีไซน์ต่างๆเนี่ยโอ้โหจัดเต็มมากเลย mood tone นี่ก็ดูใช้ได้เลยนะ แต่จังหวะการเล่าเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าเออกว่าเครื่องจะติดทั้งหมดเนี่ยนะครับก็โอ้โหปาไปเกือบท้ายเรื่องเหมือนกันนะเออนะเพราะว่าผู้สร้างเนี่ยต้องการที่จะแบบว่าเล่าเรื่องมากกว่าที่จะ jump scare นะเพราะว่าภาคแรกเนี่ยได้ข่าวว่า jump scare เยอะนะฮะผมก็ดูก็จำได้ว่าโอ้โหฉากผีหลอกเต็มไปหมดเลยทำให้คำวิจารณ์จากภาคแรกเนี่ยหลายคนก็อาจจะบอกว่าฉาก jump scare เยอะเกินไปนะภาคนี้เขาก็เลยแบบว่าโฟกัสเรื่องเนื้อเรื่องมากขึ้นนะแล้วก็ทำให้มันดูแบบว่าเป็นเรื่องเป็นราวต่างๆอะไรเงี้ยเป็นตำนานเป็นเรื่องของคนนั้นคนนี้อะไรเงี้ยในการแบบว่าเฮ้ยก่อนที่จะมีฉากผีหลอกนะแต่หลังจากนั้นเนี่ยเราก็รอนะฮะกลายเป็นว่าความคาดหวังมันอยู่ที่ผมเองนะหนังไม่ได้ผิดหรอกผมอะผิดตรงนี้ว่าเฮ้ยเราหวังว่าจะเจอ jump scare แบบเยอะๆแบบภาคแรกอะไรเงี้ยเพราะว่าภาคแรกเราเจอว่ามันมา feel นั้นอะไรฉะนั้นภาคเนี้ยผมก็เลยตั้งใจว่าโอ้โหจะรอให้มันมาหลอกเต็มที่เลยแต่ปรากฏว่ากว่ามันจะหลอกนะโอ้โหล่อไปครึ่งค่อนเรื่องครับทุกคนนะฮะแต่ว่าช่วงองก์สามหรือองก์สุดท้ายเนี่ยก็เรียกได้ว่าก็มีฉากตื่นเต้นเยอะเหมือนกันครับก็ถือว่าเฮ้ยเออในที่สุดก็มาสักทีนะฉากที่ดูตื่นเต้นดูสนุกดูแบบว่าลุ้นระทึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเออแต่ถามว่ามันน่ากลัวมากไหมก็ต้องบอกเลยว่ามันคงไม่น่ากลัวเท่าผีไทยหรอกเพราะว่าต่อให้มันเป็นผีแม่ชีผีฝรั่งอะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็จะมีความเป็นปีศาจมันมีความเป็นซาตานแต่ว่าพูดตามตรงว่าผีแม่ชีเนี่ยก็เรียกได้ว่าหลอนที่สุดในจักรวาล Conjuring เลยนะฮะก็ต้องเรียกได้ว่าเขาพยายามจะขยายจักรวาลความเป็นแบบว่าซาตาน monster ต่างๆนะซึ่งก็เรียกได้ว่าผมคิดว่ามันอาจจะสร้างภาคต่อไปได้อีกแหละส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่าจะให้ดีเนี่ยไปดูแบบ ไอแม็กซ์ มันจะช่วยเพิ่มประสบการณ์การดูหนังนะครับให้มันดูแบบว่าเต็มตาเต็มหูนะเพราะว่าภาคนี้ต้องยอมรับว่าสิ่งหนึ่งที่โดดเด่นมากๆเลยคือการ mixing เสียงคือ sound ต่างๆที่มันอยู่รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าดูบนจอใหญ่แล้วก็เสียงกระหึ่มขนาด ไอแม็กซ์ เนี่ยผมว่าโอ้โหเสียงมันจะทำให้เรารู้สึกแบบว่าลุ้นระทึกแล้วก็เหมือนกับเออมันจะดูอยู่ในภวังค์มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับอยู่ในจุดที่แบบว่าเฮ้ยมันจะมาหลอกหลอนเราหรือยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ภาคนี้ก็ต้องบอกว่ามันเอาฉากเด็ดๆมาโผล่ในตัวอย่างเยอะเหมือนกันทำให้หลายครั้งมันก็เลยแอบเดาได้บ้างนะครับผมแต่ถามว่าทั้งเรื่องเนี่ยก็ดูได้สนุกเพลิดเพลินดีคือใครที่บอกว่าภาคแรกมันดูไม่ค่อยมีเนื้อเรื่องเลยภาคนี้จะดูมีเนื้อเรื่องมากขึ้นนะฮะเขาก็อุตส่าห์แบบทำเนื้อเรื่องมามีคนนั้นมีคนนี้เข้ามาอะไรเงี้ยเออเป็นเรื่องความสัมพันธ์ตัวละครต่างๆนานาอะไรเงี้ยนะครับก็ถือว่าเรื่องนี้เป็นหนึ่งในเรื่องที่เป็นจักรวาล Conjuring ที่มี character ที่โดดเด่นนะฮะเออผมก็รอที่จะเจอผีแม่ชีมาหลายฉากมากแต่ปรากฏว่าพอมานอกโรงเนี่ยก็เจอแม่ชีเต็มเลยนะครับผมที่เป็นผีแม่ชีนะฮะก็รู้สึกว่าเฮ้ยเรามี airtime กับผีแม่ชีนอกโรงมากกว่าในโรงซะอีกนะครับผมอ่ะ ฉะนั้นก็ต้องจับตาดูให้ดีนะครับเพราะแค่คุณกระพริบตาหรือว่าคุณเผลอหลับไปนิดนึงเนี่ยเออมันอาจจะไม่มีผีแม่ชีแล้วนะจ๊ะฉะนั้นเนี่ยดูให้เต็มตานะครับผมแล้วก็สัมผัสทุกประสบการณ์นะเพราะว่าผมเชื่อว่าการดูหนังที่เจ๋งที่สุดนะครับผมต้องพาตัวเองไปอยู่บนจอที่ใหญ่ยักษ์อลังการแน่นอนว่างานเสียงงานลำโพงต่างต้องแน่นที่สุดเช่นกันนะครับฉะนั้นก็ถ้าจะดู The Nun สองอย่าลืมบนโรง ไอแม็กซ์ นะจ๊ะถามว่าถ้าไม่ได้ดูภาคแรกแล้วดูภาคสองได้ไหม ดูได้จ้ะ เออ คือเรียกได้ว่าแบบ เออ ไม่ได้ดู Conjuring ไม่ได้ดู The Nun ภาคแรกมาเลย มาดูภาคนี้รู้เรื่องไหม รู้เรื่องแน่นอน ไม่ต้องห่วงครับผม